How'd you get so far away? How'd you get so far?
โอเคก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TanNer ผมวันนี้ก็จะมาแจก Minecraft Pocket Edition นะผมในเวอร์ชันอัปเดตใหม่ผมเป็น 1.1.5 ครับผม นะครับผมก็ เวอร์ชันใหม่แค่เพิ่มมาคือแค่ skin หรือเปล่าหรือ texture pack อะไรผมก็ไม่แน่ใจผมเข้าไปดูก่อนแล้วกันว่ามันอัปเดตอะไรบ้างครับผม อาจจะรอนานเลยนะ เนี่ยมันก็จะมี skin ใหม่เข้ามาผมก็มันก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีผมโอเคก็ ไม่มีอะไรมากผมหน้าตาก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมเนาะ ใช่ครับผมก็ทรงเซิร์ฟยังอยู่เหมือนเดิม โอเค ใคร ที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยผมอีกอย่างครับผม skin เก่า skin เก่าผมไม่ใช้แล้วนะครับ บอกตรงนะว่า skin เก่าผมจะไม่ใช้แล้วพวก skin 4D พวกเนี้ย ผมใช้ตัวใหม่เป็นการถาวรแล้วผมโอเค ก็ใครที่เจอ skin เก่าผมก็ไม่ต้องสงสัยอะผมไม่ได้ใช้แล้วผมอาจจะเป็นคนอื่นใช้อะโอเคก็ บ๊ายบายผมไว้เจอคลิปหน้าโอเคก็สวัสดีครับผม
How'd you get so far away? How'd you get so far away?